สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ Artist in the Kitchen นะคะ ศิลปินเขาอยู่ในครัวกันนะคะ วันนี้ก็วีวีนะคะก็อยู่ที่สตูดิโอนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนกาแฟของคุณทิวานะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นที่นั่งทำงานแล้วก็กินข้าวนะคะ ช่วงเช้าๆจิบกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ อากาศก็ร้อน แต่ว่าวันนี้นะคะมีทริค เด็ดๆนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ แฟนคลับทุกคน เพราะว่าล่าสุดนะคะมีคนถามว่า อาหารเกาหลีนะคะ ประเภทคิมบับ ซึ่งกำลังโด่งดังมากๆนะคะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยก็จะแบบว่าชอบซีรีส์เกาหลี แล้วซีรีส์เกาหลีเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตไหมคะ ก็จะมีอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาคู่กับดาราของเขานะคะ อาหารเนี่ยก็มีมากมาย เมนูที่เห็นบ่อยที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งไก่ทอดเกาหลี ซึ่งก็จะมีรสเผ็ดรสเค็มรสเปรี้ยวแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แล้วก็จะมี รามยอนนะคะอ่าบะหมี่ถ้วยเกาหลีรสชาติต่างๆนะ มีหมูย่างเกาหลี และก็ใครที่เป็นสาวกนะคะ ของอูยองอูนะคะ คุณทนายออทิสติก ก็น่าจะจำได้ว่ามีเมนูที่คนไทยเนี่ยตามกินกันเยอะมากก็คือคิมบับนะคะ คิมบับเนี่ยจะเป็นข้าวห่อสาหร่าย แต่ว่าเป็นก้อนใหญ่นะคะ เป็นชิ้นที่ว่าใหญ่มากๆ แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆแว่นๆนะคะ เขาจะไม่ทานคู่กับกิมจินะคะ แบบที่อาหารญี่ปุ่นกินนะ แต่เขาจะทานคู่กับหัวไชเท้าดองนะคะ หรือว่า เอ่ออ๋อเขาทานคู่กับกิมจิ แต่ไม่ทานคู่กับวาซาบินะคะ ถ้าวาซาบิก็จะเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นนะ จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่จะซื้อคิมบับกินนะคะ ในประเทศไทยเราก็จะต้องไป อะไรเอ่ยร้านอาหารเกาหลีนะซุปเปอร์เกาหลีเขาถึงจะมีคิมบับนะคะม้วนสดๆใหม่ๆมาขาย หรือว่าตามซุปเปอร์เขาก็จะทำไว้แช่ไว้ในตู้เย็นปกติ เราก็สามารถไปซื้อหาได้นะคะ ในบางที่เท่านั้นนะ แต่ครัวแห่งรักนะคะ มีเคล็ดลับนะคะครูวี่เนี่ยทำอาหารส่งทั่วไทยมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็มีการทดลองว่าคิมบับถ้าแช่แข็ง แล้วก็สามารถส่งไปทั่วประเทศเนี่ย หลังจากนำมาอุ่นแล้ว มันจะออกมารสชาติอย่างไรนะคะ แล้วก็สามารถส่งขายจริงๆได้หรือเปล่า จะบอกว่าก่อนที่คิมบับเนี่ยก็จะมีหนึ่งเมนูที่เขาขายกันเป็นแบบร้อยล้านพันล้านมาแล้วนะคะ ในอาหารที่ส่งทั่วประเทศนั่นก็คือกิมจินะคะ กิมจิรสชาติต่างๆ จะบอกว่าคนไทยชอบกินกิมจิมากนะคะ แม่ๆก็จะบอกว่าเหมือนผักส้ม <laughs> มันก็คือผักดองแต่เป็นผักดองของเกาหลี ซึ่งเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบผักดองประเภทนี้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็กิมจิเนี่ยส่งขายคนไทยทำมากมายหลายยี่ห้อ บางคนเนี่ย เขาบินไปเรียนที่เกาหลี บางคนก็ได้ครอบครัวเกาหลีนะคะ กิมจิเนี่ยส่งได้โดยไม่ต้องแช่แข็งนะคะ เพื่อนๆสามารถแพ็คส่งกล่องไปรษณีย์ปกติได้เลยนะคะ แล้วก็เมนูคิมบับนะคะ ตอนนี้สามารถทำแล้วก็ส่งขายแบบแช่แข็งได้แล้วนะคะ ก็ยินดีด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าคิมบับแช่แข็งแล้วนำมาอุ่นจะเป็นอย่างไร จะบอกว่าบางสาขานะคะ ขายได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แท่งต่อสัปดาห์นะคะ ตกเดือนก็ สองพัน ถึง สามพัน สี่พัน แท่งเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆ น่าสนใจนะคะ เราไปตามดูด้วยกัน ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ Kitchen of Love นะคะสำหรับทริคดีๆนะคะ ตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ปรับช่องนะคะ Artist in the Kitchen นะคะ ก็คือช่องเดิมของ วีวี่ Story นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ จะนำเทคนิคดีๆ เคล็ดลับคู่ครัวแห่งรักมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้คู่หูของเรานะคะ ไปทำงานนะคะ ไปวาดรูปก็เลยไม่ได้มาเข้ากล้องด้วยนะคะ ไปตามดูเลยค่ะว่าคิมบับส่งแช่แข็งยอดขายกระจุยกระจายขนาดนี้ทำอย่างไร เขาถึงขายดีค่ะ และนี่ก็คือคิมบับนะคะ แบบเกาหลีแช่แข็งไว้นะคะ วิธีการทำเนี่ยใครมีสูตรคิมบับนะคะ ก็ทำคิมบับแล้วก็ม้วนนะคะ เราต้องม้วนให้แน่นๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ม้วนให้แน่นๆเป็นชิ้นประมาณนี้นะต้องหั่นให้เรียบร้อย ม้วนแล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็ห่อฟอยล์ประมาณสองชั้นนะคะ เคล็ดลับก็คือถ้าไม่แน่นนะคะ มันจะแตกออกมานะคะ แล้วเวลาไปแช่เนี่ย ก็อย่าไปวางทับกันนะคะ ให้แช่แข็งวางเรียงให้ดีๆนะคะ เข้าสู่ระบบแช่แข็งวางเรียงให้ดีๆ ถ้ามันยังไม่แข็ง อย่าเพิ่งวางทับนะคะ มันจะกลายเป็นคิมบับบูบี้นะคะนี่นะคะ เวลาจะรับประทานก็ต้องมีใบนะคะ แนะนำการอุ่นให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่เป็นคิมบับที่ส่งอาทิตย์ละประมาณ สามร้อย ชิ้นนะ ส่งทั่วประเทศไทย ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าไปตามบ้านของลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะคะ เราก็จะต้องคลายตรงปลายออกนะคะ แล้วก็ฉีกฟอยล์ออกนะคะ เบาๆนะ ไอ้ตรงนี้ต้องมีคู่มือให้ลูกค้านิดนะคะ ไม่งั้นลูกค้าจะงงนะคะ เมื่อดึงออกมาเห็นไหมคะ คิมบับจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบ ชิ้นคำใหญ่ๆนะคะ คิมบับ original นี้จะทำโดยคนเกาหลีนะคะ สูตรนี้นะ ที่ครูวีนำมาให้เพื่อนๆ แล้วก็นักเรียนครัวแห่งรักนะคะ สมาชิก Artist in the Kitchen นะคะ ได้ชมกัน โรยงามาเรียบร้อย จะแกะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อย่าแช่แข็งแล้วออกมาแกะเลยนะไม่ได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเอาคิมบับแช่แข็งเนี่ย ตั้งละลายให้เขาคลายตัวก่อนนะคะ ถึงจะเอามาเรียงในจาน แล้วก็ เข้าไมโครเวฟนะคะ เข้าไมโครเวฟก็จะไม่นานนะคะ ประมาณ สาม นาทีนะคะเพื่อนๆ สาม นาทีก็สามารถรับประทานได้ เราก็นำคิมบับนะคะมาเรียง อันนี้จะเป็นรสที่เป็นแฮมนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามันยังแข็งเนี่ยมันจะแงะยากแล้วข้าวมันจะแตกด้วยนะคะ นี่เราก็ได้คิมบับสวยงามมา อันนี้จะเป็นรสเผ็ดนะคะ ใส่ สาหร่ายนะคะ แล้วก็ใส่กิมจิค่ะ แล้วก็ใส่พริกเกาหลีนะคะ นิดหน่อย ก็จะเผ็ด ประมาณรับได้เบาๆ ใส่แฮมด้วย แล้วก็มีไข่หวานนะคะ จะบอกว่า หนึ่งชิ้นเนี่ยตก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ คิมบับ หนึ่งชิ้นก็ สิบ คำ ตกคำละ สิบเก้า บาท สิบเก้า บาทกว่าๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีบริการส่งไปทั่วประเทศ ตอนนี้นะคะ ครูวีก็จะบอกว่ามีหลายเจ้าที่ทำแล้วนะคะ ครูวีเนี่ยทำอาหารแช่แข็งมา ส่งทั่วไทยมา สิบ กว่าปี ตั้งแต่ยังไม่มีรถขนส่งนะคะ ก็คือครัวแห่งรักของเราเนี่ยก็ส่งมาทั่วเลยนะ ก็มาเห็นวิวัฒนาการของอาหารที่พยายามปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัย คิมบับก็เป็นเมนูที่เริ่มมีการส่งมากขึ้นนะคะ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ค่ะ พอเรียงใส่จานเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมานะคะ สีสันสวยงามประมาณนี้เลยนะคะ บางอันเนี่ยมันแข็งนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าซื้อคิมบับนะคะ ก็ดูคู่มือด้วยนะคะ ส่วนใครที่จะทำขายนะคะ มีไอเดียอาจจะเป็นคิมบับที่แบบรสลาบ อ่ารสอะไรที่เป็นไทยๆ อ่า คิมบับน้ำพริกกะปินะคะ ปลาทูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถนะคะ ลองทดลองทำหาตลาดนะคะ ขายในช่องทางออนไลน์นะคะ ส่งได้ทั่วไทยตลาดมันก็จะกว้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูวิวิจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะ แล้วก็มาดูซิว่ารสชาติของมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เข้าไมโครเวฟมาแล้วนะคะ สามถึงห้า นาที เราก็มาคั่วงาขาวงาดำแล้วก็โรยลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมหอม เตรียมผักสดเตรียมพริกนะคะ แล้วก็กิมจิค่ะ มาดูหน้าตาของคิมบับที่เป็นแฮม เห็นไหมคะ เขามีไข่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีผักดองนะคะ อันนี้เป็นสูตร original ของคนเกาหลีใต้ที่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะ อันนี้จะเป็นคิมบับรสเผ็ด ก็คือเป็นรสกิมจิ แล้วก็มีแฮมนะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆอีกที นี่นะคะ เห็นไหม มีไข่กุ้งกิมจิ แฮม แล้วก็ไข่หวาน ส่วนตัวที่มีความเผ็ดจะเป็นการผสมข้าวของเขานะคะ แล้วก็นี่กินคู่กับกิมจิก็จะอร่อย จะบอกว่ากิมจิเนี่ยนะคะ ส่งทั่วประเทศตอนนี้นะคะ ยอดขายต่อปีรวมๆหลายเจ้านะคะ นับเป็นพันล้านเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ กิมจิก็จะช่วยให้อาหารมีอรรถรสนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบลำไส้ก็เลยขายดีนะคะ เป็นอาหารประจำชาติ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้รสชาติโอเคเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ความรู้คู่ครัว